ครับ <coughs> วันนี้ได้มาสอนมือใหม่ <laughs> ได้มาแนะนำมือใหม่ถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยครับ ยี่ห้อ <coughs> LG นะครับแบบ2ถังนะครับ
นักเลงเก่า
นี่ก็เลยได้มาแนะนำ ถึงบ้านเลยนะครับนพดลสีมาลาวันนี้ได้มานี่เห็นครับระบบต่อสายไฟ เนี่ยครับ ต่อได้แล้วเนาะไอ้เนาะ นี่ครับ <laughs> มือใหม่ <laughs> มือใหม่นี่มือใหม่จริงๆแต่ก็ <coughs> นานแล้วเหมือนกันครับแต่อาจจะยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ วันนี้ก็เลยโทรให้มาถึงบ้าน ตามมาถึงบ้านเลยครับเนี่ยครับ มาแนะนำวิธีการต่อสายฟุมสายไฟ <coughs> ถอดแกะระบบนะครับอันนี้ครับ ผมมาถึงบ้านเลยนะครับวันนี้ครับ
เป็นนักเลงรุ่นเดียว
นพดลสีมาลา เนี่ยครับปกติเราจะต้องถอดนะครับ อย่าไปล้วงเอาตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้นะครับสำหรับ <coughs> พวกแกนซัก พวกมอเตอร์พวกนี้นะครับ ถ้าเราไปเจาะโน่นเจาะนี่มันไม่ใช่สูตรมันนะครับมันเกะกะ ทำยากครับบางครั้งน็อตตัวเดียวเป็นชั่วโมงยังใส่ไม่ได้นะครับ ต้องถอดออกมาเหมือนที่ผมเคยถอดให้พี่น้องมือใหม่ดูนะครับ นี่ครับระบบสายฟุมสายไฟเราต้องเก็บมันให้ดีนะครับเนี่ยครับ เราต้องถอดข้างบนออกมาใส่แกนซักให้เรียบร้อยและวางมอเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> ส่วนสายไฟพวกนี้แล้วก็มาดัดแปลงแต่งเติม <coughs> เอานี่ก่อน เอาสายเบรกขึ้นก่อนค่ะเอาสายเบรกกล้องก่อน สายเบรกต้องคล้องก่อนนะครับนี่ครับสายเบรก <coughs> เปิดฝาข้างบนก่อนก็ได้นะกล้องกัน รูสองรูนั่นแหละ แล้วดันไอ้ตัวนั้นลงดันลงไป เข้าล็อกก่อน <coughs> ดันเข้าล็อกก่อน ไหนวะเหรอ ไหน
เออ
นะ <coughs> ไม่ใช่นั่นนะ เขาล็อก <coughs> แล้วก็เปิดฝาก่อนเดี๋ยวก่อนมันตึงกดลงไปกดลงไป กดลงไปนั่นนะกดลงไปเข้าล็อกทีนี้เราปิดฝามันก็จะดึงเบรกเห็นไหมครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับมันก็จะดึงเบรกขึ้นเบรกลงนะครับเนี่ยครับ ทีนี้เก็บสายไฟเรียบร้อย <coughs> นี่แล้วนี่ยังไม่ได้พันเทปเลย นี่ เนี่ยเนมเซน <laughs>
นพดลสีมาลาครับ
พันเทปให้เรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เสียบไฟลองโดยนะครับดูว่ามันจะเป็นเลขอะไรนะครับ
จะเป็นไข่ต้ม
<laughs> นี่ครับเราได้มาแนะนำกันครับเป็นวิทยาทานนะครับ <coughs> สำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆ
อันนี้มันเก็บไปก็ได้ครับ
ของผมนะครับ <coughs> ไม่ได้ช่างใหญ่โตมาจากไหนครับเป็นแค่ช่างบ้านๆ แต่เราก็เห็นอกเห็นใจกันนะครับ อันไหนพอที่ผมจะแนะนำได้ผมก็ยินดีมากเลยนะครับ ไปถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยครับ <coughs> อันนี้ผมมาถึงบ้านเลยนะครับ เอา บึด เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้หรอ <coughs> เราลองไฟดูก่อนเอาไฟเสียบดูก่อนว่า <coughs> มอเตอร์มันทำงานก่อน
มันจะเป็นไข่ต้มหรือไข่ดาวครับ
อันนี้ใบซักยังไม่ทันได้ใส่
มาใส่แต่เนาะจานซักใส่ก็มาใส่
<coughs> มาใส่ได้
มาใส่แต่เนาะ
เดี๋ยวเขาใส่ทีหลังก็ได้ตอนนี้ให้ระบบมันเข้าสู่ปกติดูว่ามันจะทำงานได้หรือเปล่าเอาครับ <coughs> เอาหมุนก่อน ปั่นแห้ง ปั่นแห้งไปละ
ตอนนี้มันแห้งละ
ปั่นหมาดไปแล้วครับ ตัวนี้ <coughs> มอเตอร์ซัก แสดงว่า สายไฟมันเราได้ ต่อเติมมันเข้าสู่ระบบ เดี๋ยวก็ เราก็เก็บสายไฟมันให้ดีเรียบร้อย จากนั้นมาเราก็ ไปลองน้ำลองท่าให้มันดีซักได้ตามปกติก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้แหละครับ เรียบร้อยแล้วครับปั่นหมาดได้ เนี่ยครับ ตกลงทำงานแล้วเนาะ ทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับเนี่ยครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยู่ใกล้เคียงผมนะครับใกล้ๆบ้านผมนะครับอำเภอเดียวกันนะครับ ไม่เข้าใจยังไงโทรมาได้นะครับผมยินดีไปบริการถึงบ้านนะครับ ไปแนะนำกันนะครับ เนี่ยครับ อันนี้ยังไม่ได้ใส่ใบซักนะครับ <coughs> ตอนนี้ถ้าเราเปิดฝามันก็จะเบรกเลยนะครับ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวเหลือใส่ฝาไอ้ปิดถังแล้วก็มาใส่ใบซัก ทีนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับ ระบบการต่อระบบสายไฟเครื่องซักผ้ายี่ห้อ LG นะครับรุ่นนี้ครับ <coughs> ต่อไม่ยากครับระบบสายไฟของ เครื่องซักผ้าแบบ2ถังนะครับ สายไฟบึดแล้วก็เก็บก็ได้มาใส่อันนั้นก่อนกัน มาใส่ฝาบนก่อน ฝาบน
เสาจันทร์ตั้งโกก
เอาใส่ฝาปั่นแห้งแล้วก็ใส่ใบซัก ปกติก่อนที่เราจะใส่ใบซักนะครับตรงนี้นะครับเราจะต้องเอาจระบีเข้ามาใส่ก่อนนะครับเนี่ยครับเนี่ย เอาจระบีมาทาตรงไหนตรง ซีลยางตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมี <coughs> แหวนเหล็กนะครับลองไปอีกทีนะครับก่อนที่จะเอาไอ้ตัว ใบซักเข้าใส่นะครับ มาใส่เลย นะครับกำลังเคาะ <laughs> เคาะอยู่นู่น <laughs> เนี่ยครับ
จะเป็นไข่ต้มหรือไข่ดาวครับ
เอาแหวนนู่นมาก่อน <laughs> แหวนนู่น นั่นแหละ เอาแหวนมาลองก่อนปกติต้องใส่จระบีตรงนี้ก่อน
พี่แปดน้อยบ่
<coughs> ต้องใส่ยางสักหน่อยก่อนก็จะดีนะตามปกติมัน
ตุกไปตุกเงาเนาะ
<laughs>
จะลบนี้อย่างนั้นเขาบ่ได้ซื้อเลย อันนั้นคนไทยคนเมืองพอ
ทาจระบีเรียบร้อย <coughs> เอาแหวนนี่เขาลองก่อนนั่น ปกติเครื่องซักผ้า LG นะครับ ตรงนี้จะมียางอยู่อันหนึ่งนะครับ ยางดำๆครับเป็นเหมือนแหวนนะครับ เอาไปรองตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ มีก็
ตรงนี้
ฮะ
นี่
นี่เหรอ ติดอยู่นี่ละเนี่ย
เออเยอะละ
<coughs> ติดอยู่ข้างบน ไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ยัดเข้าไป
ตัวนี้มีก่อนตัวนี้บ้าง
มีกะงูนะเฮียเบอร์อยู่ นี่เราเอาฝาเขาใส่มันตรงๆ นี่นะครับ ประมาณนี้ ขันน็อตเรียบร้อย มันก็จะเรียบร้อยเลยนะครับ ขันให้มันแน่น ขันน็อตให้มันแน่นก่อน เรียบร้อย
นี่ออกมากัน
ไหน ตัวนี้ก็ปิดฝามันเลยนะครับนี่ <coughs> ใส่ตรงมุมข้างล่างก่อน เออนะ มันจะ <coughs> เอาตัวนี้เป็นหลัก ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้ ตัวเนี้ย ตัวนี้ต้องอยู่ตรงนี้ มันจะเข้านู่นได้พอดี เออ นั่นแหละ เอาตะพูดเข้าก่อน ยัดลงไปก่อน เออ นั่นแหละ กดลงไปเลย ป้าบเดียวนะ มือกดลงไปก็ได้ เออ นั่น เห็นไหม เรียบร้อย
โอ้ยล่ะ
อันนี้ต้องมาใส่ฝาตู้ปั่นหมาดก่อนนะครับ
อันนี้มันลืมครับ
มือใหม่จะลืมครับ <laughs> มือใหม่ เอาเนี่ย ใส่ดีๆ เอาเลย เอาพูดเข้าก่อน เออ นี่แหละ กดลงไปเลย
อันนี้มันลืมครับ
กดลงไปก่อน เออ เออ เรียบร้อย นั่น อ้าว ตอนนี้ อ้าว เห็นไหมครับ ทดสอบทดลอง อ้าว นี่ครับ
ว่ามันยาว
เรียบร้อย ปั่นสั้นปั่นยาวอยู่นี่ เนี่ย นี่ธรรมดา ถ้าเราจะเอามาแรงไปหน่อย เราก็หมุนมานี่ ปรับนี่ ปรับนี่ ปั่นหมาดโอเคเนาะ
โอเค
อันนี้ก็ปั่นเร็วมาหน่อย เพราะว่าอันนี้มันเป็นสองระบบนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ตัวนี้จะมาปั่นยาวหน่อย ตัวนี้จะปั่นธรรมดา เห็นไหมครับ ความแรงก็จะต่างกันไป ตัวนี้ซักได้ปั่นหมาดได้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็หวังใจว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องมือใหม่ทุกท่านนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็โทรมาถามผมได้นะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่นะครับ ที่เบอร์โทรเหมือนเดิมครับ 0801318173 นพดลสีมาลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามให้กำลังใจผมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ